สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ พบพบพบพอกับผมพี่เกาครับ กับช่องชีวิตคนเดินทางเนาะครับเนาะ นี่ พามาขึ้นเขาปัก พามาลอดอุโมงค์เขาปักเนาะครับเนาะว่ามันจะเป็นยังไงไม่สวยงามจังไดครับนั่นแหละครับเขาข้างหน้าเนี่ยเขาห้องเขาปักเขาใหญ่เขาปักธงชัยโคราช ผมเดินทางมาจากชลบุรี เอฟ ซี มาจากชลบุรีเนาะครับเนาะสิมุ่งหน้าไปสกลนคร บรรยากาศตอนนี้ก็รถกับบ่ทันหลายครับยังโล่งๆอยู่ถนนโล่งสบายแลนจวดๆ มีหยังหลาย ถนนมันโล่ง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมนำด้วยนะครับเนาะ ฝากติดตามผลงานนะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นทับลานครับอยู่อยู่ทับลานอยู่แถวทับลานเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางบนเขาไปครับ บ่มีหยังหลาย เว้าหลายกะ สวัสดีปีใหม่ครับ สันดอกว่า Merry Christmas กำลังจะขึ้นเขาครับ ถนนหนทางแต่มันเฮ็ดเสร็จเฮ็ดแล้วกะ มันก็น่าแล่นอยู่ครับ อันนี้มันยก มันเฮ็ดคือทางด่วนนี่ครับตอนนี้มันยกขึ้นมาเลยครับไปตอหมอขึ้นมาสูง มันก็เลยบ่มีมันก็เลยบ่ค่อยมีเนินปานใด ก็แล่นสบายอยู่ครับช่วงนี้ ว่าโรงงานส่วนหลายก็บ่ทันได้หยุดกันเนาะครับเนาะ นี่บรรยากาศสองข้างทาง เดินทางไปกับชีวิตคนเดินทาง นี่ครับถึงอุโมงค์แล้วลอดอุโมงค์แล้วครับลอดอุโมงค์แล้ว เขาอุโมงค์แล้วครับประเทศไทยก็มีอุโมงค์อยู่เด้ครับ เซอ มาเบิ่งบรรยากาศภายในอุโมงค์เนาะครับเนาะมันสิเป็นจังไดเนาะ มืดหรือมันสิแจ้งหรือมันสิจังได สวยงามตามท้องเรื่องครับ เขาสิมีพัดลมดูดอากาศพร้อมข้างบน ผมคิดว่านะน่าจะเป็นพัดลมดูดอากาศ อันนี้ก็รูปปั้นครับรูปปั้น วัวกระทิง เดินทางแบบถนนโล่งๆมันก็ดีอย่างครับมันก็ถึงบ้านเร็ว เดินทางคนเดียว มันผิดแผนแต่เมื่อคืนนี้แล้ว มันก็ออกตีห้าเสยเมื่อคืนปกติมันจบแต่ ทุ่มหนึ่งแล้วครับงานผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมนำเด้อครับเด้อ กับช่องชีวิตคนเดินทางเนาะครับเนาะ เดินทางกลับบ้านสกลนคร มาจากชลบุรีครับ ตอนนี้ก็เลยอุโมงค์ทับลานมาแล้วครับ ก็น่าสิบ่เกินอีกจัก ตอนนี้ เก้าโมงกว่าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มันสี่โมงห้าโมงแลงครับฮอดบ้าน สิบเจ็ดนาฬิกาน่าสิถึงบ้านอยู่ครับห้าโมง